ลมแรงนะครับลมแรงนะครับ เจ้าพ่อสมบุญกำลังพัด ให้ไปตกที่อื่นเลยนะครับ ตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มจะสว่างแล้วนี่ครับลมแรงมากครับลมแรง ลมแรงครับพัดโชยเลยครับพัดโชยนะครับ ลมแรงนะครับ เฮ้ยฝนลงเม็ดแล้ว ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับฝนลงเม็ด ตกโปรยๆแล้วตกโปรยๆ ฝนมาแล้วครับ ตอนนี้ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับลง โอ้ขนาดคนยังจะเอาไหมขนาดพัดคนยังลอยเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ ลมแรงแล้วครับ ตอนนี้ตกเม็ดแล้วนะครับ ลงเม็ดแล้วครับ ลงเม็ดแล้ว ก็ ไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีผ้าใบด้วยนะครับ ไม่มีผ้าใบ ก็ต้องดูสถานการณ์จริงนะครับ ตอนนี้ ก็ขอให้เจ้าพ่อสมบุญนี่